สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาแปลกนิดนึง เพราะว่าหยิบ Senna มาเล่น support เนาะ เพราะว่ามันมีการปรับอะไรเข้ามาใหม่ในตัวของ Senna นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู มันก็ปรับประมาณนี้เนาะ จริงๆ Senna ก็เป็นอีกตัวละคร support หนึ่งที่ฉันไม่ค่อยจะได้หยิบเลย อย่าเรียกว่าไม่ค่อย เรียกว่าแทบจะไม่ได้หยิบเลย แต่ฉันเคยลงคลิป Senna อยู่นะ แต่มันก็โคตรจะนานมาแล้วนะคะ ครั้งนี้ก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้จับมานานมาก กลับมาเล่นในรอบปีเลยไหม อาจจะเล่นอองๆแน่เลยฉันว่าตาแรก โอ้โห มีบาเรียเหรอ เศร้าอะ เศร้าเลย ไม่ได้รู้ด้วยสิ อ๋อ โดนล็อก ไม่น่ารอดแล้ว โดนไปก่อน คิวแรกนะคะ อุ๊ย ไม่รอดแล้ว ฉันโดนดักอะ เดินไม่ดีเลย โอ๊ย โอ้ my god อุ๊ย รอดไหม โอ๊ย แฟดมาอย่างนี้เลย อืม โดนไปละสองตัว เอ ดี ฉันรอดไหม โอเค ตอนนี้เลนฉันมันระเบิดแล้วแหละ ค่อนข้างเสียเปรียบเลย เพราะว่าไปแจกพวกนางละสอง อย่างละสองตัว แต่ว่า เดี๋ยวฉันจะตั้งใจเล่น มีสติ มีสมาธิ ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอก มันยังแก้เกมได้อยู่ เพิ่งต้นเกมเอง ฉันอาจจะพูดน้อยลงนิดนึงนะทุกคน ฉันปิด damage ไม่ได้หรอก โอ้ย แบบนั้นเลย อย่านะคะ อาหารเรียบร้อย แฟดหมด โอ้ย ไม่โดนฮะ โอลาฟอย่าทำแบบนั้น ขอร้อง ขอร้อง โอ้ย ฉันจะขีดเป็นตายต่อไป สกินเน่ โอเค โอ้ เพื่อนเราไปหมด อย่ารอด อย่าอยู่เลยค่ะ รอด ดีนะที่เพื่อนเรามาช่วยแก๊ง อ๋อ แรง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  ปุ้ง ยิงมิจิตไปเลยคันหนึ่ง อ๋อ โดนล็อก ชิบหายละ ได้นะ บุ้ม โอ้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  ถอยถอยถอย โอ้โห แล้วเพื่อนเรา อ๋อ ดูท่าไม่ดีเลยอ่ะ เอ ดี โอ้ ถอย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  เยง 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 อืม น่าจะไล่ได้แล้วหรอมั้ง โอเค โอ้ อ่ะโดนชายแท้ทุ่ม โดนชายแท้จับ เตรียมแฟดเวลามันต่อยเรียบร้อยว่าละ เฮ้ย ขายแฟดไป น่าจะได้ยิงกองกำลังสนับสนุน รอดไหมอ่ะ ฉันช่วยได้เท่านั้นนะ อ่ะเหรอ โอ้โอ้โอเค นางรอดอยู่ เอาเดี๋ยวนี้ยิงมิจู้นะ ยิงมิจู้นะ ยิงมิจู้นะ เก้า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  สาธุ อุ๊ย มากันเยอะแล้วอะ ถอยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะยิงกองกำลังเสริมไปให้ค่ะ บาย ฉันทำได้แค่เท่านั้นนะ อื้อหือ เริ่มติ๊กสนั่นละ โอ้ย ฉันว่าอาคาริกดยอมแน่เลย อาคาริอะเล่นดีนะ แต่นางอาจจะเครียดจากการเห็นที่เพื่อนร่วมทีมเราเป็นแบบนี้ แต่ฉันอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งยอมค่ะ ใจสู้หน่อยค่ะ อีหญิง ฉันยังไม่ยอมเลย อ้าว ใครโดน โอ้ย ไปเวทป่าเขาแล้วโดนดักเหรอ แต่จริงๆเกมเราไม่ได้นำเลยนะ อย่าไปเวทป่าเขาเลย เคนที่สองฉันขึ้นตัดโล่เลยนะ เพราะว่าเจอเซตโตะ เจอลักซ์ แล้วก็จินอัลบาเรียมาอีก ต้องออกละ ไป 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 ยิง อืม โอเค นั่นแหละ สับเรื่อยๆ มีฮิว โอ้โห โดนต่อยตัวแตก สงสารดาเลียสเวอร์ โอ้ โอ้โห โอ้ย อีกนิดเดียวก็ไม่ตายให้ งง โอ้ แล้วมันแฟดอีก เออ ฝากอาคาริเก็บด้วยละกันเนาะ อืม ได้ double kill เลิศเลิศ เอา triple kill เลยเหรอ เห็นไหมเนี่ย เออ เธอก็ทำได้ แต่จะดีกว่านี้มาช่วยฉันตีมังกรหน่อยเนาะ อืม เห็นไหม ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้ นี่ senna ตัว late game เลยนะ รอระเบิดสแตรก อาคาริจะเข้าหลังหรือเปล่าวะ นางๆเข้าแล้ว อุ๊ย ด่ากันแรงเกินทุกคนใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะคะ นี่ พี วี พี เอง โอ๊ย อืม ขอโทษ บังให้ไม่ทัน มัวแต่โฟกัสแชท แหม ชิบหายละ ชิบหายละ ทุกคนหยุดพิมพ์แล้วตั้งใจเล่นด่วน โฟกัสที่เกมด่วน ว้าว บุ้ง อุ้ยนางเซตนี่มันอึดนะ โล่หนานะ อุ้ยแล้วเพื่อนสู้มาก อ่ะ อย่านะคะ อย่านะคะ อ่ะ ได้อยู่ เห็นไหมทุกคนรวมพลังกันมันก็ได้ เนี่ยถ้าเราได้บารอนเนี่ย เกมเราก็แอบกลับขึ้นมานำได้แล้ว ฉันเข้าหลังนะ โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ แต่นี้นาลีมันรอดอะเดี๋ยวเมื่อกี้ อ๋อ อยู่นี้เหรอคะ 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 บึ้ง จบ โอ้ไปช่วยทันไหมก่อน โอ้ น่าจะได้แล้วแหละ เออ แรงเกิน ฉันว่าไม่ดีหรอก คนเข้าน้อย เพื่อนไม่ครบ บาลอนตัวที่แล้วอ่ะ ไม่ได้ค่อยได้ใช้ประโยชน์เลย ถ้าได้ตัวนี้น่าจะต้องแยกกันดันแล้วนะ น่าจะต้องแบ่งกันดัน มามามาฉันมาซ้อนแล้ว เซตโตะ โลหนาก็โลหนาด้วยค่ะ มีตัดโลค่ะ อืม ยิงทะลุโล่ไปเลยค่ะ หนึ่งแมตช์ อย่าเพิ่งขิดนะ เดี๋ยวจะยิงไปสมทบ บุ้ง โอ้โห มันคือการยิงไปช่วยนะคะ อย่าคิดว่าเป็นการลาดเนาะ เมื่อกี้ มันคือการยิงไปช่วย นะคะ ไป เตรียมจบบ้านเลย เราได้ อ็อบเจกต์ แล้ว เฮ้ย แต่ว่าฉันว่าเพื่อนน่าจะจบก่อนแน่ๆเลย เห็นไหมทุกคน ฉันบอกแล้ว คือฉันประเมินแล้วไง คือมันไม่ได้เล่นโยนกันทุกคนอ่ะ ฉันก็เลยไม่กดยอม ก็เลยแบบใจสู้ ผลสรุปเป็นยังไง พอตั้งใจเล่นโฟกัสเกม เท่ากับชนะ ตอนนี้ฉันว่าเก็บ stack ยากอยู่ คือจะไปดึงวิญญาณจากพวกนาง คือแบบโดนยิงสวนก่อนแน่ๆเลย ทำหน้าที่ support ที่ดีเดินมาแก้หวานให้เพื่อน น่ารักกรุบๆ แต่เลือดกลางน้อยมาก ฉันว่าฉันน่าจะไปแฟดแล้วซอโอ้ บวกกันแล้ว อ๋อ แฟดมาทำไม โอ้ โดน อื้อหือ จินไม่น่ารอดแล้ว มันกดโกยไปแล้ว ดักด้วยทุกคน ดักหน่อย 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 โอเค อ่ะ แล้วติดอย่างนี้ต่อได้เลยนะเนี่ย ต่อได้เลยนะเนี่ย อ่ะ ไปต่อนะคะ นางแอช นางแอช smash that bitch จบ กลับค่ะ ฉันว่ามีประเด็นแน่ เดี๋ยวรอยิงซ้อน อืม รอดอยู่ไหม อุ๊ย เพื่อนเรา โอ้โห โอเค อ่ะ แฟด มาทันอยู่ โอ้แอดว่ะ นี่นี่นี่เก็บนางแอดก่อน โอเค อ่ะ มีตัวโดนหลงแล้วนะคะ ได้หนึ่ง ไม่ต้องกลัวฉันมี ulti ฉันยิงไปช่วยได้ นี่เกิดความได้เปรียบแบบกรุบกรุบเอ่อ support สับใจ เสิร์ฟโลทั่วราชอาณาจักรเวอร์ เพื่อนน่าจะเข้าไหม แบบไหน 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 โอเคนางแฟด อุ้ยแรงแรงแรง อืม ขิดไปเลย แอดจะมาแต่ว่าฉันกันให้ได้อยู่ อืม โดน อ๋อ ฉันโดน ulti แอชอะยิงไปช่วยเลย ได้อยู่นะ โอเค งั้นถอยก่อนก็ได้มั้ง อุ้ยมันลึกอยู่นะ ตายแล้ว อุ้ยฉันบังให้แต่ อื้อหือ ฉันว่าไม่น่าได้วะ น่าจะโดนเก็บหมด โอ้ยจีน เฮลจีน อ่ะ เออรอดไหม รอดไหม ตามล่าเวอร์ โอ้ย ฉันจะยิง ulti ไปเสิร์ฟนะ อือหือ แลดูลูเซียนเริ่มเกิดเกิดแล้ว แลดูนางลูเซียนเริ่มน่ากลัวแล้ว โอ้แรงแรงแรงค่ะ ตัวบ้าตัวบออ่ะ เกือบตาย อือหือ โอ้ย มาหลบหลังเพื่อนหลบ เอาทำไมเดินไปอย่างนั้นนะ เอิ่ม อ่ะ อันนี้ก่อนก็ได้ บูทตุ้ม เรียบร้อย เก้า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  สาธุ เอามันเปลี่ยนเป้าหมายมาหาฉันแหละ สามีอย่ามาทำกันแบบนี้นะคะ อย่ามาจิกวิกเมียแบบนี้นะคะ โอ้ย เพื่อนจะเข้าจริง อือหือ เอาแรง เอาแรงสวย แรงเวอร์ อืม เพื่อนเข้านั้นน่ะ อ๋อ นี่นาลีเลงฉันน่ะ อ้อย ยิงคืน โอ้ย เจ็บ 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 ลูเซียนแอบแรงๆละ ฉันเลือดไม่ค่อยพอแล้วเนี่ย ถ้าโดนราคาเล็งไม่ใช่เรื่องที่ดี เป็นมันชุบสองตัวแน่เลย อันติฉันสิบหกสิบห้าวิเลยนะ อ๋อ งั้นปล่อยปล่อยให้นิลาลีเขาสมัยเอง โอเค อ่ะ สมัยเลิศ อ๋อ โอเค ได้ทั้งคิว ได้ทั้งซื้อแฟลชคุ้มอยู่นะ
If you're only dead, count yourself lucky.
อืม ช่วยวิกเตอร์ก่อน มีบัฟบอลลอนเราดันบ้านเลยก็ได้นะ ยาวๆ โอเคปะงั้นเริ่มดันบ้านเหรอ เดี๋ยวฉันตีป้อมกลางนะ ลูเซียนอยู่ล่างหนึ่งคน โอเคแล้วกลับไปรีซื้อของ โอ้ แล้วตันนานด้วยนะ น่าจะยิงมาจากระยะไกล อุ้ย โอ้ยิงแรงมาก พอ stack เต็มอะ ปืนใหญ่บึ้ม โอ้ แรงฉ่ำ senna late game มันก็ จึ้งจริงเนาะ ไปเราจะไปมั่นกัน โอ้ย แลดูโดนแกงแล้ว <laughs> เล่นตาสองก็รู้สึกว่าเออเริ่มเข้ามือขึ้นแล้วจากที่ตาแรกแอบ ไม่ได้เล่นนานเนาะก็เลยเป็นอองๆหน่อย คือฉันก็ดูไม่ค่อยออกหรอกว่าขนาดมันกว้างการฮิลหรือว่าเก็บวิญญาณอะไรเงี้ยเพราะว่าฉันไม่ค่อยได้เล่น senna บ่อยจริงๆแต่แอบเปิดโลกอย่างหนึ่งคือมันยิงแรงมากเลยเนาะ senna เนี่ยพอไปได้ถึง late game คือฉันแทบจะไม่ได้เล่น senna ไงพอมาจับเองเล่นเองเนี่ยโอ้โหแล้วรู้สึกมันยิงแรงจริง แต่ต้องไปให้ถึง late game นะ <laughs> ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย